เจาะ
กินง่ายง่ายกินง่ายสไตล์ล้านนา กินง่ายอยู่ง่ายกินง่ายแบบควายล้านนา สวัสดีครับพี่น้องผมเบิร์ดบ่าว จะพาท่านไปชิมอาหารการกิน ง่ายๆครับพี่น้องไม่ยุ่งยากตามไปดูเลย
เดี๋ยวแม่แกงหวาน
กราบสวัสดีงามครับ เจอกับลุงเบิร์ตเหมือนเดิมนะครับ กับช่องบาวล้านนานะครับวันนี้ลาบจีนนะครับเนี่ยลาบจีน สลาเจประจัดจีลาบมาอย่างงามนะครับช่วงบ่ายช่วงตอนครับวันนี้ครับ นี่ครับ ไม่ได้กินเหมือนอะหลังจากห้างแข็งมาเหมือน วันนี้จัดมาเหมาะกันวันนี้ ครับ เลือด ลาบเลือดครับลาบเลือดลาบเหนียวครับ
ว่าสลาเจ๊จะหลาบรอแล้วเนาะ
กันนะมันถึงว่า
โอ้มันต้องคว่ำเขียงอะ
เราดูเราชมนะครับเนี่ย ลาบเหนียวทุบไปหน่อย
น้องน้องต้องห้อยพัดลมไปหาพุ่นเนาะน้อง พี่เอิญห้อยพัดลมไปหาห่าน
เขียงนะฮะปักกระเด็กเนี่ยฮะ
นี่มาหลับ
เครื่องในนี่ต้องไปแคไปลวกเนอะไปจัดการเนื้อล่างเนอะเครื่องในน่ะ
ข้างใน จัดการล่างเนาะ
นะครับลุงเบิร์ตหั่นจีนก่อนหั่นซอย ลาบเหนียวครับลาบเหนียวครับ
มือหลับมือหลับ
วันนี้ป้าแคเป็นตากล้องนะวันนี้นะ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีแล้วครับ
วันนี้มาลาบจิ้น
วันนี้เป็นมือลาบครับอยู่บ้านยายบาน
นะ
วันนี้มาลาบที่แม่ทะนะครับ ซื้อจีนมาลาบ ดูเลือดครับ เดี๋ยวเราจะใส่ลาบเอา เลือดสดๆเดี๋ยวลาบสักหน่อยกัน
ช่วงนี้คนละครึ่งก้าลุง
อันนี้คนละครึ่ง
ฮะ
อันนี้คนละครึ่ง
โครงการคนละครึ่งอ่ะ
ซื้อที่มาลาบคนละครึ่ง
<laughs> มาถามแต่มันนี้ได้ มันยังอะไรอะ
ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่เลือดลงไปนะครับ เลือดลงไป เลือดก้อนใส่ลงไปเลย เลือดสดๆนะครับนี่ครับ ใส่ลงไปก่อนแล้วเราก็จะลาบนะครับ สีแดงสดๆเลย
มีน้ำยาล้างหัวแม่ปะเจ๊ มีน้ำยาฆ่าเชื้อกะ
นั่นเนาะ นี่นะครับ
ที่บ้านแม่ไม่มีให้ขึ้นเหรอ
ได้เท่าไหร่วง
ลาบเลือดนะครับลาบเลือด
ก็คือแป้งอะ
ลาบวัวนะครับลาบเหนียวๆเลยวันนี้ เริ่มได้นะครับเริ่มละเอียดพอ นี่ละใส่เกลือครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ ก็ต้องใส่เยอะจ้ะใส่นิดหน่อยก่อน เคล็ดลับนะครับเพื่อมันเหนียวเหนียวหน่อยใส่เกลือลงไป แขกโอ้โห มาแล้วนี่ข้างในลวก
ยังไงหรอก
เหมาะเนาะลวกสะดุ้งครับนี่ นี่ครับ เครื่องในลวกสะดุ้งนะครับ มากับลาบจี้ของเขาครับเนี่ยมันเหนียวจ้ะเดี๋ยวลุงเบิร์ตจะลาบเพราะมันเหนียวก็นี่แหม นี่เพิ่งเริ่มต้นครับ หลังจากลาบมาได้ระยะหนึ่งนะครับออกมาประมาณนี้นะครับ แต่ก็ยังมันเหนียวแต่เดียว ลาบต่อไปได้เลยครับ
อืมแล้วในส่วน กำลังยามอยู่
นะครับบรรยากาศครับ เริ่มละเริ่มละเริ่มละเดี๋ยวผมก็จะเทศให้ดูความเป็นยังไง
ไอ้อะไร
ละ
นี่ครับบรรยากาศครับ ลาบเหนียว ลาบเหนียวครับ นี่นะครับก็สลาเจนะครับหาหน้าด้วย <laughs> นี่นะครับ ลาบเหนียวครับ
เดี๋ยวจะย่อยลงให้เด้อลุง
นี่นี่นี่
เยี่ยม
นี่
ของแต้เนาะ
หาหน้าลงเบิร์ดด้วย
นี่
นี่ครับ ลาบเหนียวคว่ำเขียงนะครับ
อืม อืม
ลาบเหนียววัวนี่ครับ กับบรรยากาศ ยาฆ่าเจี๊ยให้หน่อย นี่ครับเครื่องในคะน้าลวก นี่ เหมาะ พอครับ นี่ ความละเอียด
ไฟแบบเก่ามัน
มาครับมา
ของกินแล้วมัน
คนลาบครับคนลาบโอเคพอนี้
อ้าว
เมื่อจะคนลาบแล้ว พริกเอบานพริกลาบเอบาน เพชรเอาเอบาน
เพชรจ้ะเพชร
เพชรอยู่เนาะ เดี๋ยวเติมทีหลังก็ได้ผมลด3จอนเพราะ
ยายบ้านรักกว่าหลังๆไหม
1จอน
กว่ายายบ้านกว่าอะไร
ยายบ้านกว่ามาแล้วครับคุณลุงเบิร์ตครับ ขี้เพียนะครับ
หน้ามันอยู่คนเดียวมีเปลี่ยนหน้าซุปเปอร์แจงเลยหรอวะ
เนี่ยดีๆเอาขี้มาใส่ นี่ หันเข้าไปแค่
หัน
คนครับ คนเลย
เครื่องนี้แบตดีสุดแล้ว
เหนียวมันเหนียวมั้งเอ้ามันปิ้งเขียงมาตกอ่ะ ตะแกรงเขียงมาตกอ่ะ
ถ้าอยู่ในกระมังแล้วตกนี่พลาดเลยนะลุง
มากล้าปิ้นเขา ใส่ขี้เพี้ยลงไปละ
แล้วก็นั่นเรื่องของเกียร์
แค่ไหน
ที่กลางเขา
ให้จางพริกหน่อยก่อน
เอาพูดไปเลยดีกว่า
ในอุ่นกลางมันค่อยขายกันนะ
พูดไปฝ่ายคนมันมาหาเกิด
กลางก็นั่นไปได้ไหม
อืม เด็ด
ขี้เพี้ยใส่หน่อย โอนโอน ผังใส่เกียร์จะเอาใส่น้ำปลาไปแล้ว
ตู้สุพรรณบุรีกราทอง
ชิม ชิมก่อน
พยาบาลนั่ง
ได้แล้ว
อ้าวข้างในใส่
ข้างในไปเลย
น้องป้อม
ป้อมอยู่หลังยาบาล
ข้างในแล้วปุ๊บเดี๋ยวใส่หอมป้อมยาบานซอยไว้แล้วหั่นไว้แล้วเรียบร้อย
อ้าว
นี่ครับ
แต่บานเป็นร่างเสียงกัน
โอ้กินมดวะนี่
ต่างโอดดิ
ใส่ผักลงไปเลย
ใส่ลงไป ซุ่มๆยั่วน้ำลายหน่อยเนาะ ยั่วน้ำลายใส่ลาบใส่ซ่าหน่อย
นี่นะครับ
อืม
ลาบเหนียวเหนียวไม่เหนียวไม่รู้มาพอละได้ละ เป็นอันเสร็จพิธีครับนะครับ
เรียบร้อย
ลาบเหนียวนะครับ
คนก็พร้อมกันละ
พร้อมแล้ว
ไป
ไป มาครับกินข้าวครับ
เนี่ย
มาโอ้
ลาบเหนียวนะครับ อาสลาจีด้วยวันนี้หลายคนทีมงานนี่ เลยกัน
ข้าวเหนียวห่อน
นี่ครับ เลิศ นี่
กินอะไรลังน่ะ
<laughs> ครับไปกินข้าวครับ
ใจ
เอาแก้วอ่ะ
ข้าวห่อนกัน
ตะกี้ปิ้นเขียงมานี่แหละ ติดมือ
เข้ากับห้อนเนาะ สองเดือนปลายกัน
อืม
2 เดือนปลายถึงไม่กินดาวนี่
อืม
เหมือนละ หัวแม่มือไม่แดงไม่มีแหงเดินนะครับ จัดไปวันนี้
ทีมงานเลยกัน
ร้อนเนาะ ขนาดซาช่วงลาบช่วงบ่ายครับ
อืม
เจียหน่อยพาเจียหน่อย
อืม
มองเลย ทีมงานปากสักคน
เขาหันเพลงกับน้ำลายเขาใหญ่อะ
อืม อืม
ทีมงานปากสักคนเลย
ปิ้งหน่อยทีมงานล่ะ
ผักกับสินทัด
ถ้าอยากได้ปากก็ต้องแรง
<laughs> เนาะ
เนาะ
อืม
ลำแรงทำได้กัน
ไม่แรงมาลำกินข้าว
นั่งคู่กันไม่ได้ ผักลิ้นหน่อยเนาะ อืม
ข้ามาใช้กล้องได้ซองมาทั้งรถเลยเนาะ
ก็เลยกำลังใจครับ ครับ อืม
อืม
ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกินข้าวกัน
ไม่กี่มือติดมือ